<coughs> ไอยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยนะ ไอ้พวกบ้าหน้ากากเนี่ย <laughs> ไอ้พวกบ้าหัวโขนเนี่ย นะตอนที่ว่ามันมียศมีตำแหน่งเนี่ยบ้ากันนักนะ จนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี บาปบุญคุณชั่วไม่รู้ บาปคืออะไรบุญคืออะไรไม่รู้ ไอ้หัวโขนเนี่ยมันจะไปครอบงำโยมเนี่ยอย่างที่เห็นข่าวไหมอบต. ไปด่ากับพระเนี่ย เรื่องอะไรเหม็นขี้ไก่อะไรของมันนะ แล้วก็ด่ากัน พระท่านก็ดีแล้วพระท่านอยู่ในขันติโอเค นะ ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรมัน หรืออะไรไม่รู้นะเห็นผ่านๆเห็นข่าวผ่านๆข่าวนี้จะสรุปยังไงก็ไม่รู้ แต่กูเห็นแต่ไอ้อบต.นั้นมันมายืนด่าพระ นะ เป็นไง หัวโขนครอบ หัวโขนครอบหน้ากากพอมึงหมดยศหมดตำแหน่งแล้วมึงน้ำตามึงจะคลอมึงคอยดูนะกูบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นที่มาพูดเนี่ยไม่ได้มาว่าโยมไม่ได้มากล่าวร้ายโยมเลย อยากให้โยมมีสติ ยามมียศมีลาภมีสรรเสริญมีเนี่ยอย่าไปหลงมันมาก ถ้าหลงมันมากแล้วเราจะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่ยืนด่าพระมึงคิดดูเนี่ย บาปบุญคุณชั่วไม่รู้เหมือนกับไอ้สวคนนั้นน่ะ ประเด็นของวัดบางคลานน่ะ เจ้าว่ารูปใหม่เขาจะเข้าไปดำรงตำแหน่ง มันจะมีไอ้สวคนนึงนะ ไปยืนด่าพระบอกว่ากูไม่เตะให้ก็ดีแล้วไอ้พระเนี่ยเขาว่านะพระเล็กๆนะมันกำลังหลงอำนาจไง คิดว่าตัวเองใหญ่ ไปว่าพวกไอ้พระเล็กๆเนี่ยนะท่านก็เป็นระดับพระผู้ใหญ่นะ แต่ไอ้เรื่องผู้ใหญ่ผู้เล็กไม่รู้มันเป็นแค่เรื่องสมมุติ แต่ถ้าว่าจะพูดตามยศตามตำแหน่งท่านก็พระผู้ใหญ่เหมือนกันแหละนะ ประเด็นนั่นน่ะ ไม่รู้ตอนนี้มันจบกันยังไงไอ้สวนั่นก็โหลกกะลา นะ แก่ก็แก่เห็นไหม พอมึงไม่มีตำแหน่งแล้วเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าบาปบุญคุณชั่วมันจะหวนกลับคืนมาย้อนกลับมานะ มองดูอนาคตแล้วไม่ ตายไม่ดีนะไม่ติดเตียงก็อะไรสักอย่างอะนะอัมพฤกษ์อัมพาตไม่อะไรก็สักอย่างแหละดูทรงแล้ว ตอนมีตำแหน่งแม่ นะเพราะฉะนั้นแล้วโยมฟังอาตมาไว้อาตมาไม่ได้มาว่าใครหรือว่ามาด่าใครคือมาพูดให้มันเกิดสติ เราอย่าไปหลงมันมากพระเหมือนกัน ตำแหน่งพระคงท่านเจ้าคงเจ้าคุณท่านนู่นท่านนี่ท่านอย่าไปหลง อย่าไปหลงมันมากถ้าหลงมันมากแล้วมันจะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีแค่นั้นเอง นะทุกคนทุกท่านนี่ก็ฝากให้มีสติให้มี พึงระลึกไว้ว่าเราก็แค่เนี่ยคนธรรมดาเนี่ยตายไปก็คืนสู่ ธรรมชาติกันไปทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลอย่าไปหลงถ้ามันหลงแล้วมันจะ คิดว่าตัวเองใหญ่โตไงแล้วกูจะด่าใครด่าโดยที่ไม่รู้จัก บาปบุญคุณชั่วประเพณีอันสวยงามวัฒนธรรมอันสวยงามไปด่ากับพระมึงคิดดูดิมันไม่มีใครที่จะไปสรรเสริญเยินยอมึงหรอกนะถ้าว่ามึงไปด่ากับพระเนี่ยมันมีแต่คนที่จะสาปแช่งมึง มันไม่มีคนดีที่ไหนหรอกที่เขาจะไปยืนด่ากับพระ ที่เขาจะไปเถียงกับพระมันไม่มีคนดีๆเขาไม่ทำกัน นะ ต่อให้มึงจะเถียงกับพระจนชนะ มึงก็ไม่ได้ถูกสรรเสริญเดี๋ยวชีวิตมึงจะตกต่ำยิ่งกว่าเดิมอีกจริงๆหากินไม่ขึ้นที่อย่างอาตมาเคยเล่าให้ฟังว่าเห็นมานักต่อนักแล้วนะ ไม่ใช่ว่าพระ ไม่ใช่ว่าอาตมาห้ามให้ไปด่าไปอะไรนะแสดงความคิดเห็นกับพระที่ถ้าพระมันแย่ๆมันเสื่อมมันเสียมันอะไรก็เราก็ พิจารณา แสดงความคิดเห็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามสมควร นะ ถ้าท่านยังครองผ้ากาสาวพัสอยู่อ่ะมึงก็พูดตามให้มันเหมือนคนพุทธเขาพูดนะ นอกจากมึงนอกศาสนาแค่นั้นแหละคนนอกศาสนาเขาก็ยังเคารพนะ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลามเขาก็ คนดีๆเขาก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะ นอกจากพวกนอกรีตแค่นั้นแหละมันจะ มานี่กันก็เหมือนคนพุทธเราก็เหมือนนอกรีตเนี่ยไปโจมตีศาสนาคนอื่นเขาเอาศาสนาตัวเองให้มันดีก่อน อย่าเพิ่งไปโจมตีศาสนาคนอื่นเขา นะ พุทธ ศาสนาพุทธไม่ได้ดีทุกคนและก็ไม่ได้เลวทุกคน พุทธคริสต์อิสลามเหมือนกัน มันจะให้ดีทุกคนเป็นไปไม่ได้ จะชั่วทุกคนก็เป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นอย่าไปโทษที่ตัวศาสนาต้องโทษที่ตัวบุคคล นะ อาตมายังเชื่อเสมอว่าศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี นะแต่คนที่มันนับถือศาสนานั้นมันจะเป็นคนดีหรือไม่อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลไป ยังเชื่อเสมอนะ นอกจาก พวกโยมเนี่ยจะไปหาข้อมูลอะไรที่ว่าคำสอนของศาสนานั้นต่างๆแล้วเอามาบิดเบือนว่า ไอศาสนานี่มันสอนให้ ประทุษร้ายคนอื่นนะแล้วจะได้บุญอะไรเงี้ยแล้วแต่บางที่ ศาสนาต่อหนึ่งศาสนามันก็มีหลายลัทธิหลายนิกายหลายอะไรแต่ก็ไม่รู้บางนิกายมันก็หัวรุนแรงก็มีบางอะไรก็มีไม่รู้นะ แต่หัวใจหลักก็คือ ยังไงก็ยังเชื่อมั่น ว่าสอนให้เป็นคนดีนะ นะย้อนกลับมาเรื่องสวมหัวโขนเนี่ย ยศถาบรรดาศักดิ์โยมมันได้มาแค่แวบๆแค่นั้นแหละ นะถ้ายศถาบรรดาศักดิ์มันเสื่อมตอนไหนเนี่ย จะมาน้ำตาคลอจะมา อะไรอ่ะสำนึกบาปตอนนั้นมันก็สายไปแล้ว นะ เพราะอย่าเหลิงอย่าหลงมัน นะ นะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะมันดีที่สุดแล้วนะ ไม่หรือไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมึงก็ไม่ควรที่จะไปอะไรอย่างนั้น น่าเกลียด นะ เอาแค่นี้แหละฝากทุกคนทุกท่านด้วยไม่ว่าพระหรือโยมพระก็มียศถาบรรดาศักดิ์เหมือนกันท่านก็อย่าไปหลงเหมือนกัน นะโยมก็เหมือนกัน ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะ กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.อะไรเนี่ย มันไม่มีอะไรใหญ่เกินใครหรอกคนน่ะนะอย่าคิดว่าตัวเองใหญ่ นะบางทีตำแหน่งใหญ่ๆหรือว่าความรู้สูงๆระดับ C นั่น C นี่ขึ้นไป C7 C8 C9 แล้วก็ว่ากันไป ข้าราชการระดับสูงบางที่ปัญญามันยังต่ำเลยมันยังมี เพราะฉะนั้น ความรู้ หรือหน้าที่การงานระดับสูงระดับนั้นระดับนี้มันไม่สามารถหรอกที่จะชี้วัดตัวปัญญาได้ที่อาตมาบอกมันสามารถชี้วัดระดับความรู้ได้ระดับความรู้ระดับ1 2 3 4 5แต่ระดับปัญญาเพราะฉะนั้นความรู้กับปัญญามันคนละอย่างนะ มันไม่สามารถ ชี้วัดสติปัญญาของคนเราได้ไม่ใช่ว่าเรียนสูง หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงมันจะฉลาดทุกคนมันไม่ใช่อ่ะนะไม่ได้อ่ะบางทีคนเรียนจบน้อยๆเนี่ยระดับสติปัญญาเขาโน่นอ่ะ ไอน์สไตน์นู่นน่ะ <laughs> genius นู่นน่ะมีนะ เพราะฉะนั้นอาตมาเลยไม่เชื่อเลยไงการศึกษามันไม่บ่งบอกมันไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าคนนั้นจะเป็นคนดีคนชั่วหรือว่าสติปัญญาสูงต่ำ EQ สูง IQ สูง EQ IQ สูงต่ำไม่สามารถ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ที่อาตมาพูดมาเนี่ยก็นะสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร